ค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ครับ
ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Bye Bye HIV นะคะ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แล้วค่ะ กับเรื่องราวความประทับใจนะคะ ของผู้ที่ใช้นวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัดของ แอปโก้ ค่ะ ที่สามารถช่วยผู้ติดเชื้อนะคะ ให้บอกลา Bye Bye HIV ได้สำเร็จนะคะ วันนี้ค่ะจะมีเรื่องราวของ สอง เคสด้วยกันนะคะ ที่ Bye Bye HIV ได้เป็นรายที่ ห้าสิบห้า ค่ะ แล้วก็รายที่ ห้าสิบหก นะคะ รายแรกนะคะ คุณเจแปน เป็นผู้ที่ติดเชื้อที่ไม่เคยใช้ยาต้านไวรัสมาก่อนนะคะ หลังใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดของ แอปโก้ แล้วค่ะ ก็สามารถ bye bye HIV ได้นะคะ ในระยะเวลาเพียง แปด เดือน แล้วก็เคสที่สองค่ะ เราจะโทรศัพท์พูดคุยนะคะ กับคุณกาย ผู้ที่จะมาบอก bye bye HIV แล้วก็หยุดยาต้านได้สำเร็จนะคะ ใน แปด เดือน หลังจากใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดของ แอปโก้ ค่ะ ก็จะมาพูดคุยนะคะ ถึงความรู้สึกหลังที่หลังจากที่ได้ bye bye HIV ได้แล้วนะคะ ความสำเร็จนะคะ สำหรับท่านที่ bye bye HIV ได้แล้วค่ะ ตอนนี้มีทั้งหมด ห้าสิบหก รายค่ะ โดยแบ่งเป็น สอง กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกคือกลุ่มผู้ติดเชื้อ HIV ที่ไม่เคยใช้ยาต้านไวรัสมาก่อนนะคะ ยี่สิบหก ราย ตรวจไม่พบเชื้อนานที่สุด เก้า ปีค่ะ แล้วก็มีผู้ที่หยุดใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดของ แอปโก้ แล้วด้วย หก รายนะคะ กลุ่มที่สองค่ะ คือกลุ่มผู้ติดเชื้อ HIV ที่ใช้ยาต้านไวรัสอยู่แล้ว แล้วก็สามารถลดนะคะ จนหยุดยาต้านได้ สามสิบ ราย ตรวจไม่พบเชื้อนานที่สุด สามสิบแปด เดือนค่ะ แล้วก็หยุดใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดของ แอปโก้ แล้ว สาม ราย รวมทั้งหมดค่ะ bye bye HIV ห้าสิบหก ราย ทุกรายนะคะ ก็ยังคงตรวจไม่พบเชื้อ HIV แล้วก็มีสุขภาพดีอย่างต่อเนื่องเหมือนคนปกติค่ะ อ่า เรามาดูข้อมูลของคุณเจแปนนะคะ เป็นเพศชายค่ะ อายุ ยี่สิบเก้า ปี แล้วก็เป็นผู้ที่ bye bye HIV นะคะ ได้เป็นลำดับที่ยี่ เป็นลำดับที่ ยี่สิบหก ใช่ไหมคะของกลุ่ม
ของใช่ครับ ของกลุ่มที่
ของกลุ่มที่ไม่เคยใช้ยาต้านมาก่อนค่ะ ข้อมูลดังนี้นะคะ เดือนพฤษภาหกห้า ทราบว่าติดเชื้อ HIV ค่ะ หลังตรวจเลือดเพื่อสัมภาษณ์งาน คุณเจแปนมีความกังวลเรื่องของผลข้างเคียงของยาต้านไวรัสมากนะคะ ก็เลยไม่ได้เข้ารับการรักษา HIV เวลาผ่านไป หนึ่ง ปีค่ะ ร่างกายทรุดลง จึงเข้ารับการรักษาอาการติดเชื้อ ซี เอ็ม วี ที่ระบบทางเดินอาหาร ต่อมาเดือนมิถุนาหกหกนะคะ ผลการตรวจเลือดพบว่า Cd4 ค่ะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เปอร์เซ็นต์ Cd4 สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ไวรัลโหลด นะคะ สูงถึง หนึ่งแสนหนึ่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบสอง มีปัญหาสุขภาพค่ะ ติดเชื้อ ซี เอ็ม วี ที่ระบบทางเดินอาหาร แล้วก็ลำไส้นะคะ เป็นแผล ปวดท้อง มีไข้สูง คลื่นไส้อาเจียน แล้วก็ถ่ายเป็นเลือดค่ะ ต่อมน้ำเหลืองที่คอนะคะ อักเสบแล้วก็บวมโต มีเชื้อราแล้วก็แผลในช่องปาก กล้ามเนื้อแขนขาอ่อนแรงนะคะ ไม่สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติ เบื่ออาหารนะคะ น้ำหนักลดลง สิบ กิโลในหนึ่งเดือน
อืม
แล้วก็ร่างกายอ่อนเพลีย
ครับ ปลาผมขอแทรกนิดนึง
ค่ะ
เงื่อนไขคุณแจแปน
ครับ
Cd4 Cd4 ต่ำกว่าสองร้อย
ครับ ครับ
ค่ะ
คือขณะนี้เป็นโรคเอดส์แล้วนะ
ครับ
อืม
อยู่ในภาวะที่เป็นโรคเอดส์
อืม
เมื่อมีเชื้อติดเชื้อฉวยโอกาสแล้ว
ครับ
อย่างที่รายงานมา
ครับ
ค่ะ
มีอะไรนะ ซีเอ็ม
ค่ะ
วี
ซี เอ็ม วีที่ระบบ
ซี เอ็มวีที่ระบบทางเดิน
ทางเดิน
ระบบทางเดิน
อาหาร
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 ค่ะ
แล้วก็ยังมี
ต่อมน้ำเหลือง
ต่อมน้ำเหลืองอักเสบ
ที่อักเสบบวมโตครับ มีแผลแล้วก็มีเชื้อราในช่องปากครับ
ค่ะ
นี่คือโรคเอดส์
อืมอืม
นะครับโอเคครับ
ค่ะ แล้วก็มีความเครียดด้วยกังวลนอนหลับไม่สนิทนะคะต้องใช้ยาให้หลับ
ครับ ครับ ใช่ครับ ก็ต่อมาในเดือนมีนาในเดือนมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ คุณเจแปนเริ่มใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดแอปโก้ร่วมกับยาปฏิชีวนะ โดยไม่ใช้ยาต้านไวรัส HIV ครับ หลังใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดแอปโก้ สิบสอง แคปซูลต่อวันเป็นเวลา หนึ่ง เดือน อาการติดเชื้อ ซี เอ็ม วี ที่ระบบทางเดินอาหารทุเลาลงมาก ไม่มีอาการปวดท้อง ไม่มีไข้ ไม่มีอาการคลื่นไส้และอาเจียน การขับถ่ายดีขึ้นมาก
ผมขออธิบายเลยนะ
ครับ
ค่ะ
ซี เอ็ม วี ก็คือเชื้อไวรัสนะ คือขณะนี้ พอ สิบสอง แคปซูลต่อวัน มันก็ไปกระตุ้น killer T cell กระตุ้นเซลล์ ที พิฆาตนะ
ครับ
อืม
แล้วก็จัดการกับเชื้อไวรัสตัวนั้น เพราะนั้น ซี เอ็ม วี มันก็หายไปนะครับ
อืม
ก็ ขณะที่เราจัดการ ซี เอ็ม วี ได้ปุ๊บ เชื่อเลยว่า Cd4 ก็จะต้องเพิ่มขึ้นมาแล้ว
อืม
ครับ
ครับ
ค่ะ
ต่อครับ
ก็ต่อมน้ำเหลืองที่คอเริ่มยุบลงครับ ไม่พบเชื้อราและแผลในช่องปากอีก
ก็เหมือนกันนี่คือผล
อืม
ผลประสิทธิภาพของ killer T cell
ครับ
ค่ะ
ที่กระตุ้นขึ้นมา ก็จัดการกับเชื้อราได้ครับ
อืม
หลังจากนั้นก็พอทานอาหารได้มากขึ้น ส่งผลให้น้ำหนักเพิ่มขึ้น สิบสอง กิโล หลังใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดแอปโก้เป็นเวลา สาม เดือนครับ ผลการตรวจระบุว่าการทำงานของลำไส้ใหญ่เป็นปกติ แพทย์งดจ่ายยาปฏิชีวนะให้
อืม
ต่อมน้ำเหลืองที่คอกลับมาเป็นปกติ ผิวชุ่มชื้นและขาวใสขึ้น กล้ามเนื้อแขนและขาเริ่มมีแรงมากขึ้น สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้มากขึ้น ความเครียดลดลง นอนหลับได้ได้ดีขึ้น ร่างกายไม่อ่อนเพลีย
ตอนนี้ความเครียด ร่างกายไม่อ่อนเพลีย
ครับ
ร่างกายมีการสร้าง เทโลเมียร์แล้ว
ครับ
คือจริงๆช่วงนี้เขาเองก็จะสังเกตว่าผิวพรรณก็ดีขึ้น
ดีขึ้น มีน้ำมีนวลมากขึ้นครับ
จะรู้สึกว่าหนุ่มขึ้นกว่าอายุ ซะด้วยนะครับ
ครับผมก็ อย่างที่อาจารย์แจ้งครับ พอ เทโลเมียร์ยาวขึ้น อาการต่างๆดีขึ้น Cd4 ก็เพิ่มขึ้นเป็น สี่ร้อยสิบสอง
อืม
เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเป็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ไวรัสโหลดลดลงแล้วครับ จาก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบสอง เหลือ ห้าหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบ หกร้อยสี่สิบสี่ ลดลงมาครึ่งหนึ่ง
เกือบนะ
ครับสามเดือนเองนะครับ ตอนนี้ หลังจากนั้นใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดแอปโก้เป็นเวลา ห้า เดือนครับ กล้ามเนื้อแขนและขาแข็งแรงมากขึ้น สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ปกติ เริ่มออกกำลังกายด้วยการเดินเร็ว และขี่จักรยานเป็นเวลา สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที ตอนนี้ไม่มีความเครียดและวิตกกังวลนอนหลับได้เอง โดยไม่ต้องใช้ยานอนหลับ
อืม
เรามาดูผลเลือดกันนะครับ Cd4 ตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็น ห้าร้อยสามสิบเอ็ด เปอร์เซ็นต์ Cd4 เพิ่มเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไวรัสโหลดลดลงอีกครับ เหลือ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบหก หลังใช้อย่างต่อเนื่องเป็นเวลา เจ็ด เดือนครับ สามารถออกกำลังกายด้วยการวิ่งสลับกับเวทเทรนนิ่งวันละ สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาที ผลเลือด หลังใช้ เจ็ด เดือน Cd4 เพิ่มเป็น ห้าร้อยห้าสิบแปด เปอร์เซ็นต์ Cd4 ขึ้นเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไวรัสโหลดลดลงเหลือ หกพันแปดร้อยสามสิบหก
อืม
เมื่อใช้อย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลา แปด เดือนครับ สามารถ bye bye HIV โดยไม่ต้องใช้ยาต้านไวรัสได้สำเร็จเป็นเดือนที่หนึ่ง ผลเลือดนะครับ Cd4 เพิ่มเป็น หกร้อยแปดสิบเอ็ด เปอร์เซ็นต์ เพิ่มเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ตรวจไม่พบเชื้อแล้วครับ
อืม
เมื่อใช้อย่างต่อเนื่องเป็นเดือนที่เก้า bye bye HIV โดยไม่ต้องใช้ยาต้านไวรัสสำเร็จเป็นเดือนที่สอง สุขภาพโดยรวมแข็งแรงเทียบเท่าคนปกติ Cd4 เพิ่มเป็น หกร้อยเก้าสิบเจ็ด เปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นมาเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ และยังคงตรวจไม่พบเชื้ออย่างต่อเนื่องครับ และนี่คือข้อมูลทั้งหมดของคุณเจแปนครับ
ครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณเจแปนนะ
ครับ
คุณก็ bye bye HIV ได้แล้ว ถ้าไปตรวจเชื้อก็เชื่อว่ามันจะไม่มี แล้วถ้าหากเราดูแลสุขภาพของเราไปเรื่อยๆ เชื้อ HIV มันจะไม่กลับมานะครับ ที่สำคัญก็คือว่าเราอาจจะให้คุณใช้ ภูมิคุ้มกันบำบัดระยะเวลาหนึ่ง
ครับ
เพื่อให้แน่ใจว่าคุณสร้าง killer T cell อยู่ตลอดเวลา ทีนี้เมื่อเราสร้าง killer T cell อยู่แล้วเราก็ดูแลออกกำลังกายของเราไปเรื่อยๆ killer T cell มันมีความจำนะ
ครับ
ครั้งหนึ่งมันเคยจัดการกับเชื้อ HIV มันก็สร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายของคุณให้มีความสามารถในการจัดการกับเชื้อ HIV ต่อไป เชื้อ HIV มันไม่สามารถซ่อนอยู่ได้ในตัวคุณขณะนี้
ครับ
นะเพราะมีภูมิคุ้มกันมากขนาดนี้แล้ว แล้วก็ใช้ต่อเนื่องมา ห้าหก เดือน เพราะจากนี้ไปสักสองสามเดือน สามสี่เดือน ถ้ายังดีอย่างเรื่อยๆ คุณก็ลดนะลด
ครับ
ภูมิคุ้มกันบำบัดลงไปจาก สิบสอง แคปซูล เหลือ เก้า แคปซูล เดือนต่อมาก็เหลือหก เหลือ เหลือ หก แคปซูล อ่า แล้วก็เหลือ สี่แคปซูลเหลือ
เหลือสี่
สอง แคปซูล
ครับ
นะ คงไว้ที่ สอง แคปซูล แต่จะลดไปต่อไปก็ไม่มีปัญหานะแต่ผมอยากจะคงไว้ที่
ครับ
สอง แคปซูล เพราะขณะนี้สุขภาพของคุณดีมาก อย่าไป หยุดซะ
ครับ
เพราะ สอง แคปซูลที่ใช้ต่อเนื่องตอนนี้ มันจะทำให้คุณ คุณมีเทโลเมียร์ยาว ย้อนวัย คือทำให้ ไม่อายุยืน ไม่อายุมากขึ้น
ครับ
ร่างกายเนี่ยแข็งแรงตลอดเวลา
ครับผม
เพราะสร้างมาได้ตอนนี้ เสียดายนะ
ครับ
นะ ก็แต่ที่และที่สำคัญก็คือว่าเมื่อเราทำได้ตรงนี้แล้ว ก็อย่าไปใช้อะไรผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอะไร ที่จะไป ทำลาย Killer T cell ที่เรากระตุ้นขึ้นมานะครับ
ครับ
อย่างเช่นอาหารเสริมประเภทที่แก้อาการอักเสบทั้งหลายแหล่ กัญชางาดำพวกนี้อย่าใช้นะครับ
ครับ
เพราะพวกนี้มันจะไปกด Killer T cell ไม่ให้สร้างนะฮะ แล้ว แล้วยังไปทำให้มีการกระตุ้นเม็ดเลือดขาว ที เอช สอง ซึ่งไปกด ที เอช หนึ่ง ซึ่งเป็นตัวที่กระตุ้น Killer T cell ด้วย เพราะตรงนี้ดูแลสุขภาพคุณต่อไป โดยไม่ต้องใช้ยาอะไรต่อเลยนะ ใช้ตัวนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ คุณก็จะมีชีวิตอย่างนี้ แล้วต่อไปถึงอายุร้อยปีเลย
ครับ
ครับ
ค่ะ ต่อไปค่ะเป็นข้อมูลของคุณกายนะคะ ก่อนที่เราจะโทรศัพท์พูดคุยกับคุณกายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะคะ คุณกายเป็นเพศชายค่ะ อายุ สี่สิบหก ปี ใช้ยาต้านมา สิบ ปีแล้วนะคะ แล้วก็ใช้เวลา แปด เดือนค่ะ ในการลดจนตอนนี้ก็คือหยุดยาต้านได้นะคะ ได้หมดเลย
ครับ
แล้วก็ bye bye HIV ได้เป็นรายที่ สามสิบ ค่ะ ของกลุ่มที่ใช้ยาต้านไวรัส นะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่ bye bye HIV ได้รายที่ ห้าสิบหก นะคะ ข้อมูลของคุณกายมีดังนี้นะคะ สุขภาพก่อนใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดค่ะ เดือนตุลาห้าแปด ทราบว่าติดเชื้อ HIV มีปัญหาสุขภาพนะคะ ก็คือ Cd4 อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า แล้วก็เปอร์เซ็นต์ Cd4 สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไวรัลโหลดอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็มีโรคฉวยโอกาสค่ะ ก็คือวัณโรคต่อมน้ำเหลืองนะคะ ก็คือมีอาการน้ำเหลืองบริเวณลำคอแล้วก็ไหปลาร้าบวมโตนะคะ มีไข้สูงแล้วก็ร่างกายอ่อนเพลีย เดือนตุลาห้าแปดถึงพฤศจิกาหกห้านะคะ หลังรับการรักษา HIV แล้วก็วัณโรคต่อมน้ำเหลือง Cd4 ค่ะ เพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยเก้า เป็น สี่ร้อยยี่สิบ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ Cd4 ค่ะ ก็เพิ่มขึ้นจาก สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไวรัลโหลดก็ตรวจไม่พบนะคะ ร่างกายได้รับผลข้างเคียงจากยาต้านไวรัส แล้วก็ยาต้านวัณโรคหลายประการเลยนะคะ มีไขมันในเลือดสูง ตับอักเสบนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อแขนขาลีบ ผิวแห้งคล้ำ ปวดตามร่างกาย ท้องเสีย เบื่ออาหาร ชาตามปลายมือและเท้า เกล็ดเลือดต่ำ มีภาวะโลหิตจาง แล้วก็มีความเครียดนะคะ วิตกกังวล นอนหลับไม่สนิท ต่อมาเดือนธันวาหกห้า
เดี๋ยวกลับไปเมื่อตะกี้นิดหนึ่ง
ค่ะ
ผลข้างเคียงจากยาต้านไวรัส
ค่ะ
อันนี้คือเกิดขึ้นจากการที่ ยาต้านไวรัสเนี่ย มันไปทำให้การซ่อมสร้างเทโลเมียร์ ซึ่งถูกทำลายด้วยเชื้อ HIV เกิดขึ้นไม่ได้
ครับ
นะเมื่อเกิดขึ้นไม่ได้เทโลเมียร์ส่วนปลายของโครโมโซมก็จะสั้นต่อไปเรื่อยๆสั้นต่อไปเรื่อยๆเมื่อโครโมโซมมันเพี้ยน อาการในร่างกายทั้งหลายแหล่มันก็เพี้ยน สุขภาพก็จะไม่ค่อยดี ผลข้างเคียงยาต้านไวรัสก็เกิดขึ้น นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยวงการแพทย์ในปัจจุบัน ไม่ได้บอกเลยนะว่าไอ้เหล่านี้ ยาต้านไวรัสเนี่ยมันเกิดขึ้นนะ มีแต่แบบพยายามบอกว่าคุณต้องกินตลอดชีวิต
ครับ
ซึ่งถ้ากินตลอดชีวิตโดยที่เราไม่เข้าไปวุ่นวายกับเขาเนี่ยคุณก็จะตายด้วยยาต้านไวรัสด้วยซ้ำนะครับจากผลข้างเคียงเหล่านี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ ท่านผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายแหล่ที่พยายามเคี่ยวเคี่ยวเข็นให้ผู้ติดเชื้อเนี่ยต้องใช้ยาต้านไวรัสเท่านั้นอย่าไปเชื้อยาตัวอื่นเปลี่ยนความคิดได้แล้วครับ โลกมันไปไกลแล้ว วิทยาศาสตร์มันไกลไปอีกกว่าที่ท่านเคยรู้ถึงยี่สิบปีแล้วขณะนี้มีศาสตร์ที่เรียกว่าเทโลเมียร์ซึ่งเมื่อต่อความยาวได้แล้วก็ซ่อมสร้างผลข้างเคียงเหล่านี้ได้
ครับ
นะฮะแล้วแอปโก้เราเราก็ทำตรงนั้นได้ เราจึงเป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งเดียวที่สามารถที่จะเพิ่ม killer T cell แล้วก็ลดผลข้างเคียงยาต้านไวรัสได้นะครับ ก็ คนที่ฟังอยู่นะครับกำลังชั่งใจว่าเออ จะใช้ยาต้านไวรัสดีหรือใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดของดีก็ก็ชั่งใจเอาเอง
ครับ
ข้อมูลที่ผมให้ก็เป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะครับ เราก็มีการพิสูจน์แล้วชัดเจนครับ
ครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ ในเดือนธันวาหกห้าค่ะ ถึงพฤษภาหกหกนะคะ คุณกายเริ่มใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดของแอปโก้ค่ะ เก้า แคปซูลต่อวัน ตอนแรกก็คือใช้ร่วมกับยาต้านไวรัสด้วยนะคะ
ครับ
สุขภาพหลังจากที่ใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดของ APCO นะคะ ผลข้างเคียงจากยาต้านไวรัสเริ่มลดลงแล้วนะคะ แล้วก็ผลข้างเคียงจากของยาต้านวัณโรคก็เหลือน้อยมากค่ะ Cd4 เพิ่มขึ้นนะคะจาก สี่ร้อยยี่สิบ เป็น หกร้อยแปดสิบเอ็ด เปอร์เซ็นต์ Cd4 เพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ไวรัลโหลดก็ตรวจไม่พบเชื้อ
ครับ ตรงนี้ก็อธิบายได้ว่านะครับ ผลข้างเคียงต้านไวรัสลดลงเนื่องจากว่า ภูมิคุ้มกันบำบัดของเรามีคุณสมบัติพิเศษหนึ่งก็คือไปซ่อมสร้างเทโลเมียร์ซึ่งเชื้อ HIV มันทำลาย
ครับ
มันโครโมโซมซึ่งถูกทำลายโดยเชื้อ HIV เนี่ยขณะนี้เริ่มเป็นปกติ ผลข้างเคียงต้านไวรัสก็ค่อยๆลดลง ทีนี้ Cd4 ที่เพิ่มขึ้นจาก สี่ร้อยยี่สิบแปด เป็น หกร้อยแปดสิบเอ็ด ก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่าภูมิคุ้มกันบำบัดของเราไปกระตุ้น killer T cell แล้วก็ไปเลือกฆ่า เลือกฆ่าเซลล์ที่ติดเชื้อ HIV
ครับ
นะครับ และ Cd4 ก็เพิ่มขึ้นนะครับเปอร์เซ็นต์ Cd4 ก็เพิ่มขึ้นเช่นกันครับ
ครับผม ก็หลังใช้ภูมิคุ้มกันบำบัด APCO จนสุขภาพอยู่ในเกณฑ์ปกติแล้ว คุณกายได้ขอคำปรึกษาในการหยุดยาต้านไวรัสเพื่อ bye bye HIV โดยเดือนมิถุนาถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใช้ภูมิคุ้มกันบำบัด APCO วัน สิบสอง แคปซูลต่อวัน ลดยาและลดยาต้านเหลือครึ่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผลข้างเคียงจากยาต้านไวรัสเริ่มลดลง ผลเลือดนะครับ ลดแบบ Cd4 เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดร้อยห้า เปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ และยังคงตรวจไม่พบเชื้ออย่างต่อเนื่องครับ เดือนสิงหาถึงเดือนตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใช้ภูมิคุ้มกันบำบัด APCO สิบสอง แคปซูลต่อวัน และลดยาต้านเหลือเศษหนึ่งส่วนสี่ ผลข้างเคียงจากยาต้านไวรัสลดลงมากขึ้น ผลเลือดตอนนี้ Cd4 เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ Cd4 ก็เพิ่มขึ้นเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ และยังคงตรวจไม่พบเชื้อครับ ถึงทั้งทั้งที่ลดยาต้านเหลือหนึ่งส่วนสี่แล้ว
ค่ะ
อืม
เดือนพฤศจิกา สองพันห้าร้อยสิบหก ถึงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้ลดยาต้านเหลือหนึ่งส่วนแปดครับ ผลข้างเคียงจากยาต้านไวรัสเหลือน้อยมากแล้วครับตอนนี้ พร้อมที่จะหยุดใช้ยาต้านไวรัสและพร้อมที่จะ bye bye HIV ครับ ผลการตรวจเลือดพบว่า Cd4 เพิ่มขึ้นเป็น แปดร้อยหกสิบเจ็ด เปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นเป็น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และไวรัสโหลดยังคงตรวจไม่พบเชื้อนะครับ โดยที่ลดยาต้านเหลือ หนึ่งส่วนแปด แล้วนะครับ ตอนนี้ เดือนกุมภาถึงเดือนมีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ทำการหยุดใช้ยาต้านไวรัส ใช้เพียงภูมิคุ้มกันบำบัด APCO วันละ สิบสอง แคปซูลนะครับ ตอนนี้หยุดยาต้านไวรัสและ bye bye HIV ได้มาแล้ว สอง เดือนครับ ส่งผลให้สุขภาพโดยรวมแข็งแรงเทียบเท่าคนปกติ
ผมว่าไม่ใช่อ่ะ ผมมากกว่าคนปกติ สุขภาพก็แข็งแรงมากกว่าผม Cd4 มากขนาดนั้นแล้วก็
อืม
ใช้มาเยอะแยะอย่างเงี้ยนะ
ครับ
เทโลเมียร์เขายาวกว่าคนอื่นแล้วนะครับ
ครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูผลเลือดกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้ ผลเลือดอย่างที่อาจารย์บอกเลยว่า Cd4 ขึ้นไปสูงมากเป็น
ขึ้นไป
เก้าร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ Cd4 ตอนนี้ขึ้นไป สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
มากกว่าของผมไม่เยอะ
อื
<laughs> อะไรก็ตรวจไม่พบเชื้อโดยที่หยุดยาต้านมาแล้วนะครับ
ม ค่ะ
ครับ
อืม
ตรงนี้ก็อยากจะอธิบายเพิ่มเติมว่า ภูมิคุ้มกันบำบัดของเราเนี่ยเนื่องจาก เราทำจากสารสกัด มังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก ซึ่งกินมาแล้วกันหลายชั่วคนโดยไม่มีผลข้างเคียงใดๆ
ครับ
แล้วเรากลับปรับปรุงสูตรในลักษณะที่ ไม่มีอันตรายใดๆเลยในการใช้ต่อเนื่องระยะยาว เพราะฉะนั้นเมื่อเราใช้มากผลมันก็ได้มากในการกระตุ้น killer T cell แล้วในการกระตุ้นความยาวของเทโลเมียร์ด้วย
ครับ
คุณกายตอนแรกๆใช้เก้าแคปซูลโอเคเนื่องจากว่าตอนนั้น อาจจะไม่ไม่ทราบว่าสิบสองแคปซูล
ครับ
อาจจะดีกว่าเก้าแคปซูลแต่ถ้าปัจจุบันเนี้ย ถ้าคนเข้ามาอยู่รักษาของคุณกายถ้าใช้เก้าแคปซูลตั้งแต่ต้น มันก็จะสามารถ bye bye HIV ได้เร็วขึ้น
ครับ
ยิ่งใช้มากก็ได้ผลมาก แต่ไม่ต้องใช้ถึงสิบห้าแคปซูลหรอกนะนะยังไม่ไม่ความจำเป็นตรงนั้น
เยอะไป
เดี๋ยวอาจจะไม่เยอะไปแต่ว่าเอาไว้แค่นี้แหละนะ
ครับ
สบายๆแล้วก็อัตราการเพิ่มขึ้นของ Cd4 มันก็เพิ่มขึ้นอย่างสบายๆนะครับแล้ว HIV มันก็ไม่มีเราก็ต้องค่อยๆสร้างความยาวเทโลเมียร์ขึ้นไปด้วยอย่าหวังหล่อเร็วเดินไกลเกินไปนะก็เป็นไปลักษณะนี้ครับ แล้วจากนี้ไปจากนี้ไปคุณกายก็สามารถที่ ค่อยๆหยุด
ครับ
ค่อยๆหยุดภูมิคุ้มกันบำบัดนะฮะ bye bye สูตร bye bye HIV นี้ได้ จากสิบสองเดือนต่อมาเหลือเก้าเดือนต่อมาเหลือหก เหลือสี่แล้วก็เหลือสอง
เหลือสองครับ
คงที่สองไว้ จริงๆจะจะหยุดต่อไปก็ได้แต่อยากให้คงที่สองไว้นะครับเพราะปัจจุบันเนี่ย
หยุดเลย
ไวรัสมันมีมากมายนะ เชื้อทั้งหลายแหล่มีในบรรยากาศมากมายเหลือเกิน
ค่ะ
ใช้สองแคปซูลต่อวันมันก็จะช่วยป้องกันได้ตลอดด้วย
ครับ
อืมค่ะอ่ะเดี๋ยวเราติดต่อคุณกายเลยนะคะเดี๋ยวโทรศัพท์หาคุณกาย จะได้มาสัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยกับคุณกายถึงความรู้สึกหลังจากที่ได้ bye bye HIV ได้สำเร็จแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณกาย
สวัสดีครับคุณปา
ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีคุณกายครับ
สวัสดีครับคุณดิน
สวัสดีครับพี่กาย
วันนี้ยินดีมากๆเลยครับ ที่ได้มีโอกาสเข้ามาพูดคุย เพื่อแชร์ประสบการณ์ในการดูแลสุขภาพ ให้ทุกท่านรับทราบนะครับ
ค่ะ คุณกายคะเอ่อคุณกายทำไมจึงเลือกใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดของแอปโก้คะ
หลังจากผมใช้ยาต้านอย่างต่อเนื่อง ผมผลข้างเคียงจากยาต้านจะเพิ่มขึ้นทุกๆปีเลยครับคุณปา
ค่ะ
ผมมีความกังวลเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพอย่างมาก ผมจึงเริ่มหาแนวทางที่จะทำให้สุขภาพดีขึ้น จนได้เจอภูมิคุ้มกันบำบัดเอฟโก้ครับ หลังจากผมศึกษาข้อมูลแล้ว จึงตัดสินใจใช้ครับ ในช่วงแรกผมใช้แค่หกแคปซูลครับผม
ครับผมคุณกายครับพอเริ่มใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดแอปโก้ได้ปรับการดูแลสุขภาพในเรื่องใดบ้างครับ
ปรับครับคุณดิน ผมได้ปรับการดูแลตัวเองดังนี้
ครับ
หนึ่งผมจะทานอาหารที่มีประโยชน์ เช่นข้าวโอ๊ต ผัก ถั่ว ธัญพืช ผมจะไม่ทานของหวานของมันของทอดเลยครับ
ครับ
อืม
สองผมพักผ่อนให้เพียงพอ และผมจะนอนไม่เกินสี่ทุ่มครับ
ครับ
สามผมออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเลยครับผม
ครับผม
ด้วยการวิ่งเดินเร็วและเล่นฟิตเนสครับ
ครับ
อืมค่ะ คุณกายคะแล้วหลังจากที่คุณกายได้ใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดของแอปโก้แล้วอะค่ะ สุขภาพเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะ
ก่อนใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดเอฟโก้ ร่างกายได้รับผลข้างเคียงจากยาต้านอย่างต่อเนื่องครับ
อืม
ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันอย่างมากเลยครับ หลังจากผมใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดของเอฟโก้ ผลข้างเคียงจากยาต้านเริ่มลดลงครับผม
อืม
ผมนอนได้หลับดีขึ้น ร่างกายอ่อนเพลียน้อยลงครับ
อืม
แผลเรื้อรังจากการรักษาวัณโรคต่อมน้ำเหลืองดีขึ้นมากเลยครับ ผมสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติเลยครับ
ครับอ่าคุณกายครับทำไมถึงตัดสินใจ ลดยาต้านแล้วก็เพื่อที่จะ bye bye HIV ครับ
ที่ผมอยากลดยาต้าน เพราะไม่อยากให้ร่างกายได้รับผลข้างเคียงจาก ยาต้านไปตลอดชีวิตครับ ผมเครียดและกังวลมากๆครับผม เกี่ยวกับเรื่องตับและไตที่ต้องเสื่อมจากการใช้ยาต้านในระยะยาวครับผม และไม่อยากหลบๆซ่อนๆเวลาทานยาครับผม
ค่ะ
ครับ
คุณกายคะแล้วหลังจากที่คุณกายลดยาต้านไวรัสแล้วอะค่ะ สุขภาพเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะ
ผมสัมผัสได้ว่าผลข้างเคียงจากยาต้านลดลงมากเลยครับ ค่า Cd4 เพิ่มขึ้น และตรวจไม่พบเชื้ออย่างต่อเนื่องเลยครับ ผิวพรรณผมสดใสขึ้น ร่างกายไม่อ่อนเพลีย แขนและขามีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นครับ ผมออกกำลังกายได้นานยิ่งขึ้นครับผม
อืม
สุขภาพแข็งแรงกว่าก่อนลดยาต้านมากเลยครับ ในที่สุดก็สามารถหยุดยาต้านและ bye bye HIV สำเร็จครับ
ครับ
ในเดือนมกราคมหกเจ็ดนี้ครับผม
ครับผม
อืม
พอตัดสินใจที่จะลดยาต้านหยุดยาต้านเพื่อ bye bye แล้ว ตอนนี้ทำสำเร็จแล้ว ไม่ทราบว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างที่สามารถทำสำเร็จในการลดลดและหยุดยาต้านได้ครับพี่
ผมมีความสุขมากๆเลยครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องทานยาอีกต่อไป
อืม
และไม่ต้องหาที่ทานยาเมื่อถึงเวลาครับ ผมใช้ชีวิตด้วยความสบายใจมากเลยครับคุณดิน
ครับผม
อืม
แส
ค่ะ
แสดงว่าในช่วงที่ผ่านมาจันต้องต้องแบบ ทานอ่าหลบหลบซ่อนๆแอบทานยาต้านอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่
แอบทานอืม
ใช่ใช่มีความกังวลครับ
อืมอืมค่ะอาจารย์คะรบกวนถามอาจารย์ถึงเกี่ยวกับความเห็นของเรื่องของสุขภาพแล้วก็ผลเลือดของคุณกายอะค่ะ
ตอนนี้น่ะ ดีมาก
ดีมาก
อืม ดีมาก คือขณะนี้ผมคิดว่าถ้าคุณกายไปพบหมอนะ
ครับ
หมอคงแปลกใจ
อืม
แต่ว่าเห็นบอกว่าคุณกายพร้อมจะไปพบหมอแล้วก็บอกว่าหมอ บอกกับหมอใช่ไหม ก็
ครับ
ถือโอกาส บอกอย่างนี้เลยครับ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อ คนอื่นนะ โดยเฉพาะยิ่งต่อคนที่กำลังดูแลผู้ติดเชื้อ HIV ถ้าคุณกายได้ให้ข้อมูลของคุณกายให้กับแพทย์ ทีแรกแพทย์อาจจะไม่เชื่อ แต่ตัวคุณเองเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้แพทย์เขา ต้องเชื่อ นะ
ครับ
เพราะเขาดูแลคุณเพราะที่ผ่านมามันไม่เคยมีอะไรในโลกนี้เลยนะ
ครับ
ไม่มีนวัตกรรมใดไม่มียาตัวใดเลยที่จะทำอย่างนี้ได้ คุณจะเป็นสิ่งที่สร้างความสิ่งพิสูจน์ให้กับแพทย์นะซึ่งตลอดเวลาท่านเหล่านี้ ก็คงอยากจะให้ผู้ป่วยทุกรายเนี่ยหายนั่นแหละ
ครับ
แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่ามันไม่มีนวัตกรรมใดที่เขาเคยรู้ว่ามันทำได้
ครับ
แล้วก็ ก็มีความเชื่อแล้วก็มีการ สร้างทฤษฎีว่า HIV มันรักษาไม่ได้
ครับ
จะต้องพยายามให้ผู้ติดเชื้อ HIV ใช้ยาต้านตลอดชีวิต ไอ้ตรงเนี้ย มันเป็นมันไม่จริงนะเมื่อเมื่อแพทย์เหล่านั้นได้รับคำแนะนำจากบริษัทยา เขาก็ต้องทำอย่างนี้แล้วก็แพทย์ บังเอิญว่า องค์กรของ ที่ดูแลสุขภาพก็ระบุมาอย่างนี้ด้วยเพราะนั้นแพทย์ทั้งหลายแหล่ก็ไม่กล้าที่จะไม่ให้
ครับ ความร่วมมือ
ผู้ป่วยหยุดใช้ยาต้านไวรัสเพราะไม่มีสิ่งที่มาทดแทนนะครับปัจจุบันนี้มันมีขึ้นมาแล้วแล้วก็เกิดขึ้นจากการทำงานของนักวิทยาศาสตร์ไทยด้วย แล้วเราทำไม่ใช่คนเดียวขณะนี้เราทำไปได้ห้าสิบหกคนแล้ว แล้วก็เราก็มีการนำเสนองานของเราพิมพ์เผยแพร่ในวารสารนานาชาติแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าคุณกายนะ จะช่วยคนอื่น นะแล้วช่วยให้แพทย์ทั้งหลายแหล่ มีโลกทัศน์ที่กว้างขึ้นนะครับ ก็ช่วยกันขยายความตรงนี้
ครับ
ขยายความเป็นจริงตรงนี้ว่า คุณกาย Bye Bye HIV มาได้อย่างไรนะครับครับ
ครับครับ
ครับผมเอ่อตอนนี้ได้ความรู้จากอาจารย์นี้แล้วตอนนี้พี่พร้อมที่จะบอกกับหมอหรือยังครับว่า เอ่อ เอ่อให้ทราบไหมครับว่าที่ Bye Bye HIV นี่ได้เพราะอะไรครับพี่
อ่าสามารถบอกหมอได้ครับ
ครับผม
อืม
ครับผมขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวคุณ
ครับ
ค่ะเพราะว่าคุณกายต้องไปพบแพทย์ตามนัดทุกๆสี่เดือนอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ถึงถึงถึง
ครับผม
ค่ะอ่าท้ายนี้คุณกายอยากจะส่งกำลังใจให้เพื่อนๆที่ชมใน
ครับผม
Facebook Live อยู่ตอนนี้หรือกับใน YouTube ด้วยค่ะ ฝากได้เลยนะคะ
ผมอยากให้ทุกคนอยู่กับปัจจุบันนะครับ เราไม่สามารถแก้ไขอดีตให้เป็นปัจจุบันได้ แต่เราทำปัจจุบันและอนาคต ให้ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนครับ ท้ายนี้ผมขอขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะครับ
ยินดีครับ
ที่คิดค้นนวัตกรรมเพื่อเป็นความหวังและเป็นแสงสว่าง นำทางให้แก่ผู้ติดเชื้อนะครับ
ค่ะ ก็ยินดีกับคุณกายด้วยนะคะ
กับ ครับผม
ค่ะ ก็ขอบคุณคุณกายมากนะคะ ที่วันนี้สละเวลามาแชร์ประสบการณ์ให้เราฟังนะคะ
ยินดีครับคุณปา
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับยินดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ